เมื่อมนุษย์เจอเรื่องราว เจอความวิบัติ เจอความทรุดโทรม เจอความทุรนทุราย เจอความเดือดร้อน แร้งแค้น <coughs> จากอาชีพ หรือจากความรักใคร่ โชคชะตาไม่เข้าข้าง มืดแปดด้านจนถึงขั้นที่เรียกได้ว่า ไม่เหลือเงินจะกินแล้ว ไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้ว มันหดหู่ไปหมด มันหาทางออกไม่ได้ ไม่มีใครมาช่วย ไม่มีใครยื่นมือ แม้แต่สตางค์แดงเดียว ถูกยึด ทั้งหมดจากมือ ไม่ว่าบ้าน ไม่ว่ารถ สูญเสียความรัก ที่สุด ทุกอย่างเหมือนฟ้าถล่ม เรียกว่ามืดแปดด้าน คดีความหนักหนาสาหัส วิบัติในชีวิต การอยู่การกิน ทุกเรื่องแบบที่สุดจนจมดินแล้ว เราบอกมนุษย์เลย ไม่ต้องต่อกรกับนรกเลย สิ่งที่พวกเจ้าต้องทำคือห้ามสู้ ห้ามดิ้น อย่ามาขยันตอนนี้ เสียเวลา พวกเจ้าไม่สามารถสู้เราได้ ถ้าใครเจอแบบนี้แปลว่านรกอยู่หน้าบ้านแล้ว อย่าสู้ อย่าดิ้นรน อย่าขนขวาย อย่ามาขยันตอนนี้ หมอบได้เลย เงียบ สงบ อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ <coughs> ห้ามเสียดาย สิ่งที่พวกเจ้าต้องเป็นคือหมอบ ยอมรับความอัปยศอดสู ยอมรับความจริง <coughs> ยอมรับทุกเรื่อง แม้แต่คดี แม้แต่การสูญเสียบ้านรถ หรือความรัก <coughs> หรือความเป็นความตายก็แล้วแต่ ต้องหมอบทุกอย่าง อย่ามาหาขยันตอนนี้เวลานี้ แปลว่าเราส่งนรกถึงหน้าบ้านพวกเจ้าแล้ว คำว่ามืดแปดด้านแปลว่านรกที่สุด เงียบ สงบ ห้ามดิ้น ห้ามกู้ <coughs> ห้ามกู้หนี้ยืมสินต่อ ห้ามดิ้นรนต่อ ห้ามไปต่อ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ บวชได้ไปบวช ไม่มีทางที่พระเจ้าจะต่อกรกับเมืองนรกเราได้ ไม่มีทางที่พระเจ้าจะคัดง้างกรรมออกจากเราได้ แต่ต้องใช้คำว่าแปดด้านจริงๆนะ ทุกด้านไม่มีใครช่วยแล้ว เสียหมดทุกอย่างแล้ว ต้องหมอบ อย่าขยัน อย่าดิ้นรน อย่ามาอดทนตอนนี้ รับวิบากกรรมได้เลย รับวิบากกรรมอยู่ประมาณที่สุด ถ้าหากมืดแปดด้าน ต้อง3 เดือนอย่างต่ำ ถ้ามีคดีก็ต้องยอมก้มหน้ารับ <coughs> ไม่ต้องวิ่งหาคนช่วย ก็คำว่าแปดด้าน มืดไปหมดก็ไม่มีคนช่วยถูกไหม ก้มหน้าอย่างเดียว ถึงยังไงพวกเจ้าก็ไม่สามารถสู้เราได้ในเวลานั้น ถึงยังไงพวกเจ้าก็ไม่สามารถเอาชนะกฎแห่งกรรมในธรรมชาติได้อยู่ดี เมื่อครบ3 เดือน แสงสว่างมันจะมา ไม่มากก็น้อยอยู่ที่บุญภาวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากัน หลังจาก3 เดือน แสงจะต้องมาแสงมาจากไหนจากเรา เพราะเราจะถล่มพวกเจ้าที่สุด3 เดือน ถ้ามืดแปดด้านแล้วนะ บางคนทนไม่ได้คำว่ามืดแปดด้านจะเจออะไรบ้าง ข้อแรกเสียชีวิตเลยเพราะทนไม่ได้ จะทำร้ายตัวเอง นั่นโง่มาก เพราะสุดท้าย สุดเลยของกรรมการทำร้ายตัวเองจนถึงขั้นเสียชีวิต2ก็คือสูญเสียอิสรภาพก็คือเข้าคุก3สูญเสียคนรักบ้านเรือนรถราทรัพย์สินก็สูญเสีย4สูญเสีย อาชีพ สูญเสียศักดิ์ศรี สูญเสียสัจจะสูญเสียมิตรภาพสูญเสียทุกประการ นี่เรียกว่านรกครองเรือนชะตา หยุดเลยต้องหมอบอย่างเดียว3 เดือนอยู่นิ่งๆอย่าคิดสู้ นี่เราอุตส่าห์เอาความลับมาเปิดอย่าคิดสู้ไม่มีวันสู้ได้การเงียบของ3 เดือนไม่ใช่เงียบแบบอยู่เฉยๆนิ่งหากบวชได้เอาเลยหากไปบวชไม่ได้ห้องพระตัวเองถือศีล8นะ หลังจากครบ3 เดือนเราจะมีแสงสว่าง1 ก้อน ถ้ากำหนักก็ริบหรี่ ถ้าเริ่มเบาบาง มันก็แสง แบบไม่ธรรมดาเช่นกัน เวลานรกครองเรือนชะตาพวกเจ้าสู้อำนาจเราไม่ได้ ธรรมชาติสอนให้พวกเจ้าเข้าใจว่า ถึงเวลาเสียถึงเวลารับกรรม ถึงเวลาที่จะต้องหมอบ ถึงเวลาที่จะต้องรับรู้ในสิ่งที่พวกเจ้าสร้างเรื่องมา นี่เรียกว่าธรรมชาติกำลังสอนพวกเจ้า กำลังบีบให้พวกเจ้า ได้รับผลแห่งการกระทำตัวเองทั้งหมด ไม่ให้พวกเจ้าสู้ ให้พวกเจ้าหมอบกับสิ่งที่ตนได้กระทำมาทั้งหมดแล้วเอาไปเป็นประสบการณ์3 เดือนอย่างต่ำ ชัดไหม?